안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนี่เลยสาวๆ NMIXX NMIXX นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆชาวด้อม Answer ทุกคนเขากำลังตื่นเต้นฮือฮากันอยู่เลย เมื่อมีแฟนคลับนะครับจับสังเกตบางสิ่งบางอย่างในการ comeback ครั้งใหม่ของ NMIXX นี้ได้ ล่าสุดนี้นะครับเป็นโปสเตอร์กระดาษใบหนึ่งที่มีข้อความเขียนว่า New Member เป็นโปสเตอร์ที่เป็นรูปท้องฟ้านะครับแปะอยู่ด้านหลังของ NMIXX นั่นเองในการ comeback ครั้งใหม่ครั้งนี้ พร้อมกับวันที่เวลาต่างๆนะครับเขียนแปะเอาไว้ แฟนๆเห็นแล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมถึงมีคำว่า New Member ทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ย Member นะครับก็เดบิวต์ comeback อะไรกันมาแล้ว แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่า NMIXX เนี่ยตอนแรกเขามี member ในวงอยู่ เจ็ด คนนะครับ แต่ว่าอดีตสมาชิกของวงอย่างจินนี่เนี่ยได้ออกจากวงไปก่อนหน้าการ comeback นั่นเอง ครั้งนี้ตอนนี้ก็เลยทำให้ NMIXX มี member เหลืออยู่ หก คนนะครับ นอกจากโปสเตอร์ท้องฟ้าเขียนข้อความ New Member เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆสังเกตเห็นกันนั่นก็คือคลิปวิดีโอนะครับที่จะแนะนำสมาชิกแต่ละคนในวง จะมีอยู่ใน part ของเบนะครับที่เขียนไว้ว่าเบ and จุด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 ซึ่งแฟนๆเนี่ยบางคนถึงกับแบบ เอ้ย นึกย้อนไปถึงคลิปนี้ทำให้รู้สึกแบบมันน่าจะมีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะในตอนแรกบางคนก็ว่า เอ้า เบ and จุดจุดจุด and อะไรอีก ทั้งทั้งที่เสนอ member เนี่ยไปครบกันหมดแล้ว เมื่อนำมาเชื่อมโยงกันกับโปสเตอร์ New Member เนี่ยก็ยิ่งทำให้เหล่าแฟนคลับของ NMIXX ทุกคนนั้น รู้สึกว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน น่าจะเป็นการประกาศเพิ่ม member เข้ามาใหม่ให้ครบจำนวน เจ็ด คนตามเดิม รวมไปถึงแฟนๆนะครับก็บอกว่า blocking ต่างๆของเด็กๆ NMIXX เนี่ยควรมี เจ็ด คนจริงๆ โดยเฉพาะเพลงก่อนหน้าตั้งแต่เพลงเดบิวต์อย่าง โอ โอ มาจนถึงเพลงล่าสุดนี้เนี่ย blocking มันควรเป็น เจ็ด คนถึงจะดูดี และ NMIXX เนี่ยเหมาะกับการเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเจ็ด คนจริงๆ ทุกอย่างมันจะได้smooth มากขึ้น และถ้าหากว่าประกาศ New Member ขึ้นมาจริงๆ ทุกคนคือพร้อมยอมรับมากๆเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นเพียงแค่การคาดเดา การคาดการณ์จากเหล่าแฟนคลับเท่านั้นเหมือน NMIXX เนี่ยเขาได้ทิ้งปริศนาไว้ให้แฟนๆเนี่ยตามแก้ไขหรือว่าเดินตามไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเฉลยออกมาเป็นยังไง บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากว่าเป็นเบ and พักจินยองขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่าแฟนคลับนั้นจะน้ำตาแตกกันขนาดไหน ลุงผักอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมใน เอ็ม วี หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นแค่แบบนั้นก็ได้ บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าอาจจะไม่มีการเพิ่ม member แล้ว เพราะแบบนี้เนี่ยถือว่าทุกคนจำได้กันหมด ถ้าหากเพิ่มมาเนี่ยอาจจะมีกระแสแบบเอ้ยเข้ามาทีหลังได้ยังไงอะไร แต่หลายๆ คนก็บอกว่าเพิ่มก็ดี member จะได้ครบ เจ็ด คนเหมือนเดิม blocking ทุกอย่างจะได้กลับมาใช้ตามเดิมได้ ก็มีแตกเป็นสองเสียงนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามเราเชื่อว่าถ้าหากเพิ่ม member จริงๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆว่าจะเป็นใครเด็กฝึกคนไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ใครมีความคิดเห็นแบบไหนกับเรื่องนี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของเด็กๆ NMIXX กันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ